เออ ไปถามช่องเพิ่นเด้อ
ก็ตอนนี้สองร้อยกว่านี่เอาเบิ่งเอานั่น
แต่เบิ่ง
จน
อันนั้น
เจ้าถ้าเบิ่งมันสิลดบัดนี้นะ
ค่ำจนมืด จนค่ำจนมืดแล้วค่อยมาหาเฮาว่าดิแหมโอ้คนละเงินละคนเฮาเนาะ
เออรถก็บ่เป็นหยังเพราะว่านั่น นั่น
อาการดีขึ้นแล้วบ่มีหยังดอก
นอนเบิดมื้อเลยว่ะ
หือ
นอนนอน
นอนเบิดมื้อเลยว่าติ
ภูมิแพ้ซื่อดอก
บ่มีแรง
ในเดมากเพิ่นก็เจ้าก็มาแล้ว
นั่น
นั่นไง นั่น เอฟ ซี เข้าไปถามในช่องชีตแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ
นั่นเห็นบ่
เอาทุกคนเข้าไปถามเพิ่นเอาเองเด้อเพราะว่าเพิ่นบ่ตอบเฮาครับ
อืม
ไล่สดบ่โอ้
บ่ครับไลฟ์ไลฟ์ซื่อ
บ่แล้วเพิ่นประกันเฮ็ดคลิปแล้วสองช่องนี่เฮ็ดคลิปแม่ไลฟ์อยู่ผู้เดียว
สอง สองร้อยคนในช่องยายสมรตอนนี้ก็เหลือหกสิบคนแล้วนะฮะ เพราะไปดูชิดหมดแล้วนะครับ
เหลือสองร้อยสามสิบอยู่
ไม่รู้จักเล่นมุกเลยโอ้ยสมรชาแนลนะครับ
อืมบ่สบายซื่อล่ะ
อ้าวพี่นิกมาทำอะไรตรงนี้
พี่นิกมาหยัง
ย่านเขาเจ้าติดไข้นำ
พี่นิกอยากมาเบิ่งเอฟเอ่อมาเบิ่งหันจิต
อืมก็เลยบ่ได้ออกไปไส
ดีขึ้นแล้วเนาะครับ
อืม
ไปไหนมาทำไมตัวเปียกมาลบมาแลก
โอ้ย
ก็ญ้อนว่ามีแต่คนมาหาแหละแต่ตาแม่นก็มีคน
สู้ๆเด้อเพิ่นว่าทนายสักกลินเพิ่นว่าสู้ๆเด้อเพิ่นว่า
จะมาเว้าพี่ทนายสักกลินพี่พี่หนุ่มพี่หนุ่มจะมาเว้าพี่พี่หนุ่ม
โอ้ยมื้อนี้คนไล่เล่าไล่คนเมืองหลายร้อยเด้อมื้อนี้ <laughs> ดีใจนำเด้อทนายไล่มีคนเมืองหลาย
หาทั้งวันว่าซั่นน่ะ
นี่นะฮะเจอตัวแล้ว
เอามาพี่มาพี่ช่องสมรมาพี่
อยู่ดีๆ อยู่ก็เสีย
อืม
<laughs> ไปหมดแล้วโตเอิ้นสามเทื่อเพิ่นก็ไปหมดแล้ว <laughs> เอาแม่ไปเห็นโตเนาะเบิดมื้อ
นิกกี้ก็ยังมาหานี่นิกกี้เอานิกกี้
เอากับลุงกับป้าเพิ่นบอกว่าอันเพิ่นฮู้ว่าข่อยเป็นไข้บ่เพิ่นเลยบอกว่าอย่าออกมาข้างนอกเด้อว่าซั่นข้อยก็
อ้าว
อืม
บ่
ห่วยข้อยก็นอนอยู่เรือนข่อย
อืม
<laughs> ข่อยเชื่อฟังเนาะ <laughs> เดี๋ยวคนอื่นสิติดนำว่าซั่นน่ะ
อื
อืม
ม
ไฟเศร้าเหรอเด้อ
ดูท่านอนสิ
ดูท่า
สบายใจหายห่วงแล้ว
คือสิสบายแท้
เงียบทั้งวัน
อื
เงียบแล้ว
ม
เมื่อยเนาะ
อืม
ก็นอนตัว
เอ๊ะ อันนี้คือทุกคนนะ ที่เป็น YouTube สายลุงนะเวลาใครป่วยใครไม่สบาย
อือฮึ
จะมี เอฟ ซี เนี่ยนะฮะ คอยถามหาคอยถามด้วยความ
อือฮึ
อืม
ห่วงใยแบบนี้เสมอเป็น
อือฮึ
เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจน่าประทับใจจริงๆนะเอาตรงๆ
ติดโควิดแอดว่าซั่นว่า
สามเมตรเด้อค
<laughs>
แต่แต่มีอยู่คนหนึ่งหายไปไม่มีใครถามหาเลยครับ
รับสามเมตร
ใครอะยายสมรนะเออ
ไม่มีใครคิดถึงยายเลย
สมควรแล้วแหละ
ไม่มีใครถามหายายเลยนะแปลกแปลกนะ
หมอดีแล้วรู้สึกไม่ บอกว่า
หายไปเขาก็ไม่ถามว่ายายสมรไปไหนเขาก็ไม่เห็นว่าเลยนะ
เป็นไงบ้างก็
ไม่เห็นออกมาไลฟ์เลยเขาก็ไม่ถามนะ
ก็อาการก็ดีขึ้นครับมันเป็นภูมิแพ้
แปลก
อากาศมันเปลี่ยนมาสองวัน
วันนี้ไม่ออกมา
เป็นภูมิแพ้แล้วก็อากาศเปลี่ยนนะ
แล้วไง
ช่วงนี้อากาศเย็นลง
อากาศเปลี่ยนมาสองวันทีนี้มันก็เลยตอนแรกมันร้อนๆไง
สิบแปดองศามา
อืม
มาสามวันแล้วนะ
ข่าวก็ตามมา
มีหยังไม่กินครับมีข้าวแก้วอยู่บ่
นะสิบแปดองศามาสามวันแล้ว
โอ้มีไข่ต้มมาฝากเลยเด็กหญิงดาด้า
ดาด้ามีใครต้องมาฝาก
โอ้ขอบคุณครับผมมีไข่ต้มกับเจียว
ไข่ต้มกับอะไรลูกกับ
เจียวเจียวขอบคุณครับคุณนะเอากองข้าวมาฝากเลย
คุณ
ลองเขาเอง
<laughs> มีกระติบข้าวมานำ
ขนาดว่าออกไปข้างนอกยังไม่คนมาส่งอาหารเลยพี่น้องเลย
อยู่ที่นี่ไม่อดตาย
เพราะ เอฟซีคอมเมนต์ไปทุกช่องที่ที่อยู่ที่ตรงครัวตอนนี้ด้วย
ที่ไรดิ
อ่ะนิกกี
ความเป็นห่วง
ไม่ส้บายครับ
นะเมนไปช่องดาด้าว่ายังไงคอมเมนต์ไปว่ายังไง
ย้านบ่ได้กินเนาะ
บอกว่า
อืม
ชิดหายไปไหน
อืม
อืม
เออ
ชิดไม่ได้หายไปไหนชิดอยู่นี
อืม
คิดอยู่บ้านนี่
ครับ
่
แหละ
อืม
ชิดไม่สบาย
แล้วก็บอกว่า
อืม
ชิดกินข้าวหรือยังกินยา
คืออย่างอย่าง
อ๋อ
หรือยังใช่ไหมดูชิด
มันมันสามารถ
ค่ะ
ด้วยอะไรอย่างนี้
ทำให้
เออได้ยาอยู่บ่
มันสามารถทำให้รู้ได้นะว่า
อืม
เอฟ ซี ของลุงกับป้า
ครับ
คือเขาจะมีความห่วงใยแล้วเขาก็จะมีความเอ็นดูยูทูบเบอร์ทุกๆคน
อืม
ใช่ อันนี้เรื่องจริง
ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ก็คือมันมีความห่วงใยลุงป้าจริง
อือฮึ
ครับ
ๆไม่เหมือนกับคนบางคนไม่เหมือนกับช่องบางช่อง
ครับ
ที่อุตสาห์เกณฑ์คนไปว่าเขา
อืม
อืม
ไปด่าเขา
พอเราพูดแค่คำเดียวแค่นั้นแหละ
อืม
ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ท่านด้วยนะ
อืม
ถล่มทลายครับผมเพจเกือบแตก
อืม อืม
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมันมันมันพิสูจน์ให้เห็นว่าใครรักจริงใครแค่แค่ตามข่าวแค่นั้นเองไง
อืม ครับ
ครับ
อืมมวลมามันพิสูจน์ได้แล้วว่ามวลมหาประชาชนของเขามันมีแค่หกเจ็ดคน
ครับ
อืม
กับกับ เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนอ่ะมันต่างกันตอนนี้
ต่างกัน
เทียบกันไม่ติด
ข้อความในเพจอ่ะ
อืม
เป็นพันเลย
อืม
อืมมันมันพิสูจน์ได้วันนี้ก็เลยเออมาไลฟ์ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะที่ที่ยังที่ยังช่วยลุงกับป้าที่ยังเป็นกำลังใจให้ลุงให้ป้าทุกคนนี่
อือฮึ
ครับ
อืมมันมันพิสูจน์ได้ไงว่า
อืม
หลังจากที่เราพูดไปแล้วอ่ะมีคนเข้าไปให้กำลังใจทางเจ้าหน้าที่
สิบ
สิบยี่สิบ
อ่า สิบยี่สิบ
เออ วันเมื่อหลังจากที่เราพูดเข้าไป
ครับ
คนเข้าไปดูเป็นพัน
ครับ
อืม
ถล่มทลายเพจ
นิกกี้เป็นอะไร
เพจของทางเทศบาล
เทศบาลกุดเรือคำ
อืม
มันมันพิสูจน์ได้ว่าคนที่อยู่กับลุงอ่ะคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าเขารักลุงป้าจริงๆ
ครับ
เขาพร้อมที่ช่วยเหลือพร้อมที่จะให้กำลังใจ
อืม
อืม
ครับ
ไม่เหมือนกับพวกที่กระเลวกระลาด
ครับ
อืม
สกปรก